ใน Chris English FAQ Frequently Asked Questions คำถามที่ถูกถามมาบ่อยๆเนี่ยนะครับ เป็นคำถามหนึ่งที่เพิ่งมาถามไม่นานมานี้นั่นเองครับ เพราะอะไรไหมครับ เขาเขียนมาถามกันว่าคุณคริสคิดอย่างไร กับการที่ Krung Thep Mahanakhon จะเปลี่ยนชื่อจาก Bangkok ไปเป็น Krung Thep Mahanakhon ครับ แล้วคุณล่ะครับคิดอย่างไร เรามาลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบนพื้นฐานของความรู้และข้อมูลกันหน่อยดีกว่าไหมครับ แน่นอนนะครับข่าวล่าสุดกันเลยเนี่ยนะครับก็คือได้มีทางการของราชการนะครับทางรัฐบาลเนี่ยนะครับราชบัณฑิตนะครับไม่รู้ก็ตามข่าวที่เขาเล่ากันมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า Krung Thep Mahanakhor ของเรากำลังจะเปลี่ยนชื่อในเวทีโลกจาก Bangkok มาเป็น Krung Thep Mahanakhon นั่นเองครับ <laughs> คุณคริสคิดยังไงกับเรื่องนี้นั่นเองครับ มันก็มีหลายประเด็นนั่นนะครับที่เราอาจจะต้องมาพูดคุยกันนั่นเองครับเพราะประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับเขาบอกว่าชื่อ Bangkok เขาจะยังเก็บไว้แต่จะรณรงค์ให้มี Krung Thep Mahanakhor สรุปพี่จะเอายังไงครับพี่จะให้เราหยุดอันนี้และใช้อันนี้เลยไหมหรือพี่จะให้เราใช้ทั้งสองอย่างเพราะถ้าใช้ทั้งสองอย่างยังไงฝรั่งก็ยังใช้ Bangkok เพราะถ้าเราใจพอเนี่ยนะครับเราก็จะต้องสละ Bangkok ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพไปเลยครับอย่างเช่นเมืองบอมเบย์ในอดีตก็กลายเป็นมัมไบที่อินเดียนั่นเองนะครับหรืออีกเมืองนึงนะครับที่มีการเปลี่ยนชื่อในอดีตก็คือเมืองนิวยอร์กนั่นเองครับเขาบอกว่าในเมืองนิวยอร์กเนี่ยนะครับในอดีตเคยมีชื่อว่านิวแอมสเตอร์ดัมนั่นเองครับก็คือคงจะเป็นชาวฮอลแลนด์และชาวดัตช์เนี่ยไปอยู่ที่นั่นกันเยอะและเรียกไปเป็นนิวแอมสเตอร์ดัมแล้วก็เปลี่ยนเป็นนิวยอร์กนั่นเองครับหรือเมืองอิสตันบูลที่ประเทศตุรกีหรือประเทศเทอร์คีไม่ใช่เทอร์คีในห้องน้ำนะครับเทอร์คีก็แปลว่าประเทศตุรกีเนี่ยก็เคยมีชื่อว่าคอนสแตนติโนเปิลแล้วก็เปลี่ยนเป็นอิสตันบูลนั่นเองครับ
อีกหนึ่งตัวอย่างนึงนะครับก็คือเมืองโฮจิมินห์ซิตี้หรือเมืองโฮจิมินห์ที่ประเทศเวียดนามครับในปี 1975 1975 เขาได้มีการเปลี่ยนชื่อจากเมืองไซ่ง่อนที่จริงฝรั่งเรียกไซกอนนะครับเหมือนน้องจะบอกให้พี่เขาใส่ก่อนนะคะพี่จะบอกให้เขาใส่อะไรล่ะคะหนูไซกอนหรือไซ่ง่อนเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนชื่อเป็นโฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็ไม่ได้กลับไปใช้ไซ่ง่อนกันอีกต่อไปครับ
พอเขาเปลี่ยนชื่อปุ๊บเขาไม่มานั่งบอกเลยครับว่าจะเรียกชื่อเก่าก็ได้ชื่อใหม่ก็ได้นะครับ <laughs> เขาเด็ดขาดเลยครับก็คือต้องเรียกชื่อใหม่เลยชื่อเก่าไม่เรียกอีกต่อไปแต่เหมือนในข่าว correct me if I'm wrong if I'm not mistaken ภาษาอังกฤษ2ประโยคนี้แปลว่าถ้าผมจะไม่ผิดหรือถ้าที่ผมรู้มานะครับก็คือเขาบอกว่า จะสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับดังนั้นผมก็อยากจะรอดูต่อไปนะครับว่า ในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับกับอีกหลายๆที่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนป้ายนะครับจาก Bangkok มาเป็น Krung Thep Mahanakhor กันหรือเปล่านั่นเองครับดังนั้นประเด็นหนึ่งก็คือถ้าจะเปลี่ยนชื่อถ้าถามผมอย่าเก็บไว้ทั้งสองอัน ยิงเลยครับเอาอันใหม่เข้าอันเก่าต้องออกนี่คือความคิดเห็นของผมครับ อันดับที่2เนี่ยนะครับก็คือบางกอกมาจากไหนแล้วทำไมหลายๆคนอยากจะเปลี่ยนชื่อ Bangkok นั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับตามวิกิพีเดียเนี่ยนะครับเขาว่ากันว่า เมืองหรือชื่อบางกอกเนี่ยนะครับมันก็มาจากคำว่าบางที่แปลว่านะครับก็คือทางน้ำเนี่ยนะครับที่ไปที่ทะเล แล้วอาจจะมีว่ามันเป็นบางมะกอกอันนี้จากวิกิพีเดียเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นช่วงนั้นมีมะกอกเยอะเขาเรียกว่าบางมะกอกแล้วก็เรียกเป็นบางกอก มีบางกอกน้อยบางกอกใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ในอดีตนะครับชาวต่างชาติในยุคอยุธยาหรือยุคกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะครับชาวต่างชาติที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนสินค้าก็จะต้องเข้ามาแล้วนะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ต้องผ่านบางกอก ซึ่งแน่นอนครับช่วงนั้นอาจจะมี Krung Thep Mahanakhon อะไรก็แล้วแต่แต่ฝรั่งนะเขาก็คงจะไปเรียกกันมาว่าบางกอกนี่เขาว่าบางกอกบางกอกก็เลยเปลี่ยนเป็น Bangkok นั่นเองครับแต่ถ้าคุณไม่ทราบเนี่ยนะครับ Bangkok เนี่ยนะครับมันก็เป็นวัตถุดิบที่คนที่มีความคิดไม่ค่อยดี และมีอารมณ์ขันแบบ dark dark ผมก็อาจจะเป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับที่อาจจะเอาไปเล่นเป็นโจ๊กกันได้แบบขำๆนั่นเองครับเพราะที่จริงแล้วถ้าเราลองแปลขำๆก็คือ bang ก็จะแปลว่ากระแทกหรือเสียงดัง bang กระแทก bang แต่ที่จริงแล้วคำว่า bang อีกหนึ่งความหมายตามสแลงของภาษาอังกฤษคือ verb to poop นั่นเองครับ cock ก็มีความหมายอยู่2อันก็คืออะไรครับก็คือ ไก่ตัวผู้หรือ อวัยวะเพศชายดังนั้นเนี่ยนะครับก็มีฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็จะมีการแซวกันนะครับ Bangkok นั่นเองครับก็จะไปนะก็ตามที่ผมแปล ดังนั้นอาจจะเป็นว่าบ้านเราอาจจะรู้สึก sensitive กับอันนี้และไม่ชอบที่ฝรั่งเขาไปล้อกันว่า Bangkok Bangkok และตามหลักการแล้ว Krung Thep Mahanakhor เราก็ไม่ได้เรียกชื่อว่าบางกอกใช่ไหมฮะเราชื่อว่า Krung Thep Mahanakhor ดังนั้นก็อาจจะมีว่านักวิชาการอาจจะเฮ้ยงอนแล้วหรือไม่เอาละราชบัณฑิตบอกเปลี่ยนดีกว่านะเพราะประเทศไทยคนไทยก็ไม่ได้เรียกว่าบางกอกเราเรียกว่ากรุงเทพดังนั้น Bangkok ฝรั่งจะเลิกล้อแล้วนะไม่ล้อนะ Bangkok ไม่ได้แล้วตัดทิ้งแต่ปัญหาคือ Bangkok เนี่ยมันก็เป็นชื่อที่แบบมันติดปากติดหูติดตาของชาวโลกมาเป็น10 10 ปีเป็นร้อยร้อยปีแล้วถูกต้องไหมครับ so ปัญหาต่อไปก็คือถ้าคุณไม่เด็ดขาดและไม่เอาชื่อใหม่เข้าแล้วเอา Bangkok ออกยังไงผมว่ามันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละครับ อันดับต่อไปเขาบอกว่าเราก็ควรจะเปลี่ยนนะครับชื่อจาก Bangkok มาเป็น Krung Thep Mahanakhon นั่นเองครับใช่ครับผมพูดอีกทีนะครับ Krung Thep Mahanakhon นั่นเองครับคุณอาจจะถามอ้าวทำไมคุณคริสออกเสียงอย่างนี้คะ ก็เพราะว่าถ้าคุณสะกดแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องออกเสียงแบบนี้นั่นเองครับ ถูกต้องเลยนะครับเพราะสิ่งแรกเลยครับว่ากรุงเทพเนี่ยนะครับกรุงเทพในภาษาอังกฤษก็คือ City of Angels เพราะกรุงก็คือ city เทพก็คือ angel so ฝรั่งเขาก็เรียกกันนะครับตามที่คนไทยตั้งชื่อมาว่า City of Angels นั่นเองครับแต่ Krung Thep Mahanakhon มันจะกลายเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลกและสองเนี่ยนะครับก็คืออะไรก็คือมันเป็นชื่อที่อาจจะออกเสียงยากและไม่ตรงกับที่เสียงไทยออกกันแต่อยากจะบอกกับฝรั่งนะครับเพราะฝรั่งบางคนเริ่มบ่นแล้วนะครับว่า what you gonna change from Bangkok สองพยางค์ two syllables to Krung Thep Mahanakhon และชาวไทยก็ต้องไปตามแก้ no Krung Thep Mahanakhor อยากจะบอกกับฝรั่งทุกคนเลยนะครับว่านี่ยังดีนะที่เราไม่จารึกชื่อเต็มๆของ Krung Thep Mahanakhor ครับ Krung Thep Mahanakhon อมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตยวิษณุกรรมประสิทธิ์อันนั้นนะผมต้องขอขอบคุณคุณครูของผมมากเลยครับคุณครูอะไรล่ะครับคุณครูสอนภาษาไทยไม่ใช่ครับคุณแม่ผมที่เป็นครูสอนภาษาไทยไม่ใช่ครับคุณครูสอนภาษาไทยผมในการออกชื่อ Krung Thep Mahanakhor ชื่อเต็มอันนี้โดยที่ไม่ต้องดูบทและยังจำได้ถึงวันนี้ผ่านไป30 ปีก็ไม่เคยลืมก็คือท่านอาจารย์อัศนีวสันต์นั่นเองครับ โอ้โหนะครับขอบคุณนะครับพี่ป้อมกับพี่โต๊ะหรือที่จริง ลุงป้อมลุงโต๊ะเนี่ยนะครับที่ร้องเพลงนี้และสอนพวกเราให้รู้จักชื่อ Krung Thep Mahanakhor อมรรัตนโกสินทร์ยาวเหลือเกินนั่นเองครับแล้วในวิกิพีเดียกับในโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับเขาก็ได้บอกแล้วครับว่า Krung Thep Mahanakhor ก็เป็นเมืองที่มีชื่อที่ยาวที่สุดในโลกซึ่งมันอาจจะไม่ได้เอื้อเฟื้อต่อการออกเสียงให้ชาวโลกไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เราจะต้องพูดถ้าชื่อมันยาวมากเนี่ยนะครับมันก็จะพูดยากออกเสียงยากลองคิดถึงกัปตันนะครับ Ladies and gentlemen, we are now landing in Krung Thep Mahanakhon นะครับซึ่งมันก็ได้คำถามก็เลยเกิดว่าแล้วทำไมไม่ใช้แค่คำว่ากรุงเทพเพราะทุกวันนี้พี่น้องชาวไทยอย่างพวกเราเราก็พูดแค่กรุงเทพมีไหมครับที่คุณผู้ชมที่นั่งอยู่ตอนนี้พูดคำว่ากรุงเทพมหานครเราจะไปกรุงเทพกับกรุงเทพเดี๋ยววันนี้จะขึ้นกรุงเทพวันนี้จะลงกรุงเทพจะไปกรุงเทพกับกรุงเทพมีไหมครับที่ภาษาไทยเราพูดกรุงเทพมหานครถ้ามีคนทักท้วงแต่มันเป็นชื่อเต็มนะคะถ้างั้นเราก็ควรจะต้องเป็นกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรานะฮะดังนั้นถ้าถามผมเราออกเสียงหรือใช้แค่กรุงเทพก็น่าจะพอไหมอาจจะไม่ต้องมีมหานครก็ได้ไม่ต้องอธิบายให้ฝรั่งคุณหรอกครับว่ากรุงเทพ City of Angels มหานครเป็นเมืองที่ใหญ่โตมโหฬารที่แบบมีความยิ่งใหญ่อลังการ นั่นคือความคิดเห็นของผมนะครับท่านคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้แต่ขออย่างเดียวอย่าคอมเมนต์กันลบเพราะไม่มีผิดไม่มีถูกแค่เป็นการแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือการสะกดนั่นเองครับอันนี้ผมติดใจแล้วผมพูดเรื่องนี้มานานแล้วว่าทำไมบ้านเราเนี่ยนะครับถึงชอบเอาตัว K มาใส่แทนกอไก่เพราะที่จริงกอไก่มันต้องเป็นตัว G นั่นเองครับเข้าใจไหมฮะย้ำกันอีกครั้งครับ G กอไก่ girl กอไก่ girl เสียงมันชัดเจนมากตัว G ก็ต้องเป็นกอไก่แต่ทำไมบ้านเราต้องไปอิงทางบาลีสันสกฤตด้วยล่ะครับเพราะเวลาคุณไปสะกดเป็นตัว K ฝรั่งก็จะฟังเป็น K นั่นเองครับตัวอย่างนะครับผมก็เคยเนี่ยนะครับไปทำงานอยู่ที่ร้านอาหารไทยมีฝรั่งคนหนึ่งอยากจะฝึกภาษาไทยกับผมเขาบอกผมขอสั่งข้าวผัดไข่นะครับผมก็บอกอ๋อพูดภาษาไทยได้เหรอได้นิดหน่อยนะครับอยากกินอะไรนะครับข้าวผัดไข่นะครับโอ้ข้าวผัดไข่ข้าวผัดเราใส่ไข่อยู่แล้วครับแต่อยากใส่เนื้อสัตว์อะไรครับใส่ไข่นะครับผมก็บอกอ๋อเราก็ใส่ไข่อยู่แล้วครับ ข้าวผัดไข่ครับผมบอกข้าวผัดไข่มีแต่อยากใส่เนื้อสัตว์อะไรไหมอยากใส่ครับใส่อะไรครับใส่ไข่ครับโอ้ยผมก็เลยถามฝรั่ง excuse me sir, what do you mean ไข่ You know chicken ผมบอก no, chicken is ไก่ฝรั่งคนนี้ถึงขนาดแบบเหมือนอกหักเหมือนโดนเมียหลอกมาตลอดชีวิต no, it's ไข่นี่ไงเขาก็ดูหนังสือที่เขาเรียนมาไก่แล้วก็มี K ใช่ไหมผมบอก no, ไข่ is egg ไก่ is chicken, it has to be a G แล้วฝรั่งคนนี้ก็เลยทักท้วงมาว่าทำไมโรงเรียนและหนังสือภาษาไทยที่สอนภาษาไทยเขาใส่เป็น K ผมบอก I don't know นั่นเองครับดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าวันนี้ ถ้าถามผมก็ไก่คุณจะต้องเป็นตัว G นั่นเองครับและถ้าไม่เชื่อคุณลองไปขายก๋วยจั๊บสิครับคุณจะสะกดเป็นตัว K หรือตัว G และต่อไปด้วยเฉาก๊วยครับโอ้ยคุณจะสะกดด้วยตัว K หรือตัว G แล้วแต่ถ้าวันนี้ผมเป็นเจ้าของร้านก๋วยจั๊บและเฉาก๊วยเนี่ยนะครับผมใส่ตัว G 1,000,000%นั่นเองครับ <laughs> นะครับดังนั้นถ้าถามผมควรจะเป็นตัว G ไหม G นะฮะซึ่งนี่อาจจะฝากอีกอันนึงนะครับว่านะบ้านเราเนี่ยนะครับก็อาจจะนะเรามีคำถามว่าจะสะกดชื่อภาษาไทยให้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทำไมจะต้องอิงไปทางบาลีและทำไมไม่อิงไปทางให้ฝรั่งทั้งโลกเขาออกเสียงกันถูกล่ะมันเป็นความคิดเห็นของผมที่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับหรือผมอาจจะผิดคุณอาจจะถูกแต่คุณก็อย่าโกรธเราก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นบนพื้นฐานของความรักและความห่วงใยและอยากจะเห็นสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นนะครับต่อไปนั่นนะครับก็คือ UNG UNG ในภาษาอังกฤษมันต้องเป็นเสียงไม้หันอากาศครับ LUNG lung ก็คือปอดนั่นเองครับ <laughs> DUNG dung ก็แปลว่ามูลสัตว์นั่นเองครับแต่คุณอาจจะทักท้วงว่าตัว U ก็เป็นเสียงสระอุก็ได้นะครับก็ถูกครับก็ได้แต่ถ้าเป็น UNG ส่วนมากเราต้องเป็นอังดังนั้นถ้าไม่มีใครมานั่งกำกับเนี่ยนะครับไม่มีใครมานั่งบอกฝรั่งฝรั่งเขาอ่านก็ต้องเป็น K ก็คือ K UNG ก็คือครังนั่นเองครับครังจะไปครังต่อไปเนี่ยนะครับก็คือทำไมไม่ใส่เป็นตัว G R O O N G กรุงน่าจะแม่นกว่าน่าจะทำให้ชาวโลกออกเสียงได้ถูกกว่าไหมครับอันดับสุดท้ายนะครับก็คือ THEP thep Krung Thep Krung Thep ทำไมจะต้องเป็น TH นั่นเองครับเพราะในภาษาอังกฤษ TH ก็ต้องเป็น th เหมือนประเทศไทย Thailand โอเค Thailand เป็นข้อยกเว้นเพราะเราก็บัญญัติไว้ว่า Thailand เป็น THAILAND ใช่ไหมครับแต่ก็มีฝรั่งหลายคนนะครับที่ก็บางทีก็เข้าใจผิดแล้วก็ออกเสียง Thailand ไม่เชื่อไปดูตาโดนัลด์ทรัมป์พูดสิครับ
Shifting production to Thailand.
ดังนั้นเห็นไหมครับถ้าถามผมถ้าเป็นเสียงทอทหารทอทงก็ไม่ต้องใส่ th ก็ได้ครับอย่างเช่นเมืองทองเนี่ยนะครับไปสะกด thong thong อยากรู้ไหมครับว่าถ้าเราใส่วิกิพีเดียหรือ Google ว่า thong คืออะไรเราจะได้ภาพอะไรครับอุ้ยตาย G string อุ้ยตายรองเท้าแตะที่มีนะที่มีคีบระหว่างเท้านั่นเองครับ thong เมือง thong เมืองแห่ง G string อยากไปมากเลยอะ ดังนั้นนะครับ th เซฟกรุงเซฟครังเซฟ เทพก็ได้นะครับ TEP และอยากจะฝากไว้หนึ่งอันแล้วกันนะครับว่า TH เป็น th ถ้าเสียงทอทงทอทหารเป็นเสียง T ก็พอครับ อีกอันนึงก็คือ PH นั่นเองครับทำไมบ้านเราจะต้องใส่ PH แทนพอสำเภากับพอพานพอพึ่งนะครับ เพราะ PH ในภาษาอังกฤษมันเสียง f ไม่เคยดูหรอครับ take a photo photograph graphic คืออะไร เห็นไหมฮะ ดังนั้นอยากจะบอกเขา take a photo photograph graphics นั่นเองครับ และอันสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ครับ รถตู้คันนี้ครับ คนไทยเรียก Toyota Alphard คนที่เขาคิดค้นก็คือประเทศญี่ปุ่นเขาก็ไม่อยากจะเรียก Alphard เพราะญี่ปุ่นเขาเรียก Alphard อย่างน้อยชาวญี่ปุ่นอาจจะแถมโดเข้ามาหน่อย แต่เขายังออกเสียง PH กันถูกนะครับ for fun เพราะในภาษาอังกฤษรถตู้คันนี้ Alphard นั่นเองครับ Alphard นั่นเองครับ แต่คุณอาจจะบอกว่าแต่มันก็มีข้อยกเว้นนะครับคุณคริสที่ PH ก็อาจจะเป็น p TH ก็จะเป็น t ก็ได้ แต่คำถามคือเราอยากจะสะกดศัพท์ภาษาไทย ชื่อภาษาไทย ให้เขาอ่านออกเสียงถูก และเราก็เข้าใจว่าเขากำลังออกเสียงยังไง ถูกต้องไหมครับทำไมเราไม่สะกดตามที่ภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมันออกเสียงตามเสียงของภาษาไทย อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ สุดท้ายจริงๆก็คือ ตอนเด็กผมจำได้นะครับ จังหวัดชลบุรี ผมเห็นป้ายในจังหวัดชลบุรีนะครับ สะกดเป็น CHOLBURI เต็มจังหวัดตอนเด็กเลยครับ ผมก็เลยถามแม่ว่าทำไมเขาใส่ตัว L ล่ะแม่ ก็เขาใส่ชอช้างลอลิงอะลูก แต่แม่ครับลอลิงเวลาอยู่ข้างหลังมันเป็นเสียงนอหนู แต่ในภาษาอังกฤษตัว L อยู่ข้างหลังก็จะเป็นลลลลลนะ อย่างเช่นฟุตบอลก็ออกเสียงผิดจะเป็นฟุตบอล เห็นไหมฮะ ฟุตบอล กินฮอนไหมฮอลอะไรเงี้ย เห็นไหมดังนั้น มีนะครับประเด็นตรงนี้กันเยอะมากในอดีต ที่ฝรั่งจะไปชลบุรีชลบุรีชลลลลชลบุรีชลบุรีชาวไทยก็คงจะแก้ not ชลบุรีชนบุรีฝรั่งก็บอกตัว L ก็ต้องชลบุรี ชาวไทยก็บอกชนบุรี ก็เลยคงจะมีการมีปัญหากันทะเลาะกันเพราะฝรั่งอยู่พัทยาเยอะ สุดท้ายจังหวัดชลบุรีก็เปลี่ยนจาก CHOL มาเป็น CHON ก็คือชนบุรีนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ถามว่าคุณคริสคิดยังไงคะ ถ้าเมืองหลวงประเทศไทยจะเปลี่ยนจาก Bangkok เป็น Krung Thep Mahanakhon ถ้าผมจะออกเสียงนะครับ ผมจะบอกเปลี่ยนได้ Bangkok มาเป็นกรุงเทพได้ แต่ไม่จำเป็นต้องใส่มหานครไหม เพราะมันก็เริ่มยาวแล้ว และ 2 สะกดให้ถูก GROONG กรุง และ TEP เทพ กรุงเทพ น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะที่สุดถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชื่อ แต่ถ้าจะเปลี่ยนชื่อและยังเก็บชื่อเก่าให้เลือกเป็น option ใครก็จะมาเลือกชื่อใหม่ครับ ก็ไม่รู้สินะ เป็นความคิดเห็นของข้าพเจ้าอาจารย์คริสในเพจอาจารย์คริสไรท์ใน Facebook ของเรานะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามใครมีคำถามเด็ดๆที่อยากจะถามเรื่องของภาษาอังกฤษ หรือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารของภาษาอังกฤษกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าผมเห็นว่าคำถามนี้เด็ดน่าตอบ จะมาตอบให้ในเพจของเราแบบนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอไปเดินเล่นใน Krung Thep Mahanakhon ก่อนนะครับผมไปก่อนแล้วครับผม โอ้ I Bangkok on the table. Oh.